สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาทำที่ฝนเล็บให้น้องแมวอีกแล้วนะคะ จากกระดาษกล่องไปรษณีย์พวกนี้นะคะ เริ่มแรกนะคะ เราจะทำการตัดกระดาษนะคะ ถ้าจะเพื่อนๆจะให้เท่ากันเนี่ยก็ควรใช้ไม้บรรทัดวัดนะคะ แต่ว่าเราก็กะกะเอาด้วยค่ะ วัดบ้างกะกะเอานะคะ ตัดตามขวางของกล่องนะคะ เพราะว่าเราจะได้ลายของกระดาษลังนะคะ แล้วเราก็นำมาม้วนๆแบบนี้นะคะ ม้วนให้เป็นกลมๆแบบนี้เลยค่ะ ค่อยๆม้วนไปนะคะ ม้วนไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเราพักเนี่ยเราอาจจะใช้หนังยางมารัดไว้ได้นะคะ เพื่อไม่ให้เขาหลุดนะคะ แล้วก็ทำการม้วนไปเรื่อยๆเลยค่ะ ม้วนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะได้ขนาดที่ต้องการนะคะ พอได้ขนาดที่ต้องการแล้วเนี่ย เราจะม้วนอันเล็กๆเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ สามเหลี่ยมเล็กๆแบบนี้เพื่อทำการนำมาติดเป็นหูแมวนะคะ นี่ค่ะ ทากาวแล้วก็ติดไว้เลยค่ะ พอติดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็รอให้กาวแห้งค่ะ เมื่อกาวแห้งแล้วเราก็นำไปใช้งานได้เลยค่ะ จะฝนไหมนะ คนนี้ใช้ผิดประเภทนะคะเนี่ย วิธีการใช้ที่ถูกต้องต้องเป็นแบบนี้ค่ะ นี่เอาเล็บขึ้นมาแล้วก็ทำการฝน